ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชของอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่จะพบกับลิเวอร์พูลในวันเสาร์นี้ โดยมีหลายประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายนักเตะของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ดีลการคว้าตัวกาเบรียล มากัลเญส ทุกอย่างเรียบร้อยเมื่อทั้งสองฝ่ายเซ็นสัญญา และนักเตะตกลงเงื่อนไขส่วนตัว และเขาได้ผ่านการตรวจร่างกาย บางครั้งในขั้นตอนสุดท้ายไม่ง่ายอย่างที่คิด แต่เราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะทำได้สำเร็จ เมื่อถึงเวลานั้นผมจะพอใจมากๆ เขาเป็นนักเตะที่เราตามดูมาตลอด และมีคุณสมบัติที่สามารถยกระดับทีมเราได้ ใกล้แค่ไหนแล้วกับการปิดดีลกาเบรียล เรากำลังพยายามที่จะปิดดีลให้สำเร็จ นั่นคือทั้งหมดที่ผมสามารถบอกคุณได้ในเวลานี้ การต่อสัญญาฉบับใหม่ของโอบาเมยอง ผมมองในแง่บวก เราได้มีการพูดคุยด้วยดีกับตัวเขาและเอเย่น และผมมั่นใจแบบสุดๆ ว่าเราจะสามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้ในเร็วๆนี้ นั่นคือความรู้สึกของผม โอกาสได้เฆบายอสกลับมาเล่นให้ทีมต่อ เราได้มีการพูดคุยกันบ้าง ดานี่ทราบดีว่าผมคิดอย่างไรเกี่ยวกับตัวเขา เขาเองก็มีความชัดเจนที่อยากจะอยู่กับเราต่อไป แต่เห็นได้ชัดว่าเรอัลมาดริดมีส่วนร่วมด้วย และผมยังไม่รู้ว่าพวกเขาต้องการทำอะไรกับนักเตะ แต่เขาเป็นนักเตะที่เราสนใจ เพราะเราได้เห็นในช่วง 2-3 เดือนสุดท้ายของฤดูกาลว่าเขาสามารถนำอะไรมาให้กับทีมเราได้บ้าง เอนลี่ย์-เมตแลนด์ ไนล์กับการย้ายไปวูฟแฮมตัน ใช่เราได้อ่านข่าวมากมายเกี่ยวกับนักเตะของเรา มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่ทีมอื่นต้องการเขา แต่เขาเป็นนักเตะที่ผมบอกตั้งแต่แรกว่าผมชอบกับวิธีที่เขาแสดงออกมา การที่ผมส่งเขาลงเล่นในเกมนัดที่สำคัญที่สุดของฤดูกาล และเขาก็ตอบสนองได้ดี เกนดูซี่กับอนาคตในทีม ผมชัดเจนว่าทุกคนจะเริ่มต้นจากศูนย์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเมื่อ2สัปดาห์ก่อน หรือ2ปีก่อน มันไม่สำคัญ มันขึ้นอยู่กับในตอนนี้ทุกคนมีโอกาสแบบเดียวกัน พวกเขาแสดงให้เห็นจากฟอร์มการเล่น ทัศนคติของพวกเขาว่าดีกว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่น ใช่ที่ผมได้บอกกับเขาไปแล้วว่า เขาจะเป็นส่วนหนึ่งของทีม และในเวลานี้เขาเหมือนกับผู้เล่นคนอื่นในทีม เขาสมควรได้รับการปฏิบัติเหมือนเดิมทุกอย่าง วิลเลี่ยม ซาลิบา เขาซ้อมหนักมากๆ เขาอยู่ที่ลอนดอนเพื่อการเตรียมความพร้อมที่ดีกว่า และคุณสามารถบอกได้ว่าเขาดูพร้อม เห็นได้ชัดว่ามีหลายอย่างเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขา และเขาต้องปรับตัว แต่แน่นอนว่าเขามีคุณสมบัติที่เหมาะสมสำหรับสโมสรแห่งนี้ และทัศนคติที่ถูกต้องในการพัฒนา และแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถเป็นนักเตะสำหรับอนาคตของเราได้ อนาคตของเอลเนนี่ ผมรู้จักโมดี ผมเคยเล่นกับเขา ดังนั้นผมรู้ว่าเขาทำอะไรได้บ้าง และผมรู้จุดอ่อน จุดแข็งของเขาเป็นอย่างดี เขามี character ที่ดี เขามีคุณภาพที่ดีเช่นเดียวกัน ก็เหมือนกับคนอื่นๆ เมื่อเขาอยู่กับเรา เขาจะได้รับการสนับสนุนจากเรา และอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุด เพื่อทำผลงานที่สูงสุดเท่าที่จะทำได้ แล้วเอลเนนี่จะได้อยู่กับทีมในฤดูกาลหน้าหรือเปล่า ผมไม่ทราบ 6 ตุลาคมยังดูเหมือนยังห่างไกลมาก อย่างที่ผมบอกมันไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เลโน่หรือมาร์ติเนซจะเป็นมือหนึ่งในฤดูกาลใหม่ ผมชอบที่มี2ผู้รักษาประตูในระดับของแบรนด์และเอมี่ฤดูกาลก่อนเมื่อแบรนด์บาดเจ็บไป ถ้าบางคนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคาแรคเตอร์หรือคุณภาพของเขา เขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาทำอะไรได้ และเขาไม่ได้ทำแค่เกมเดียว เขาทำ10 หรือ 11 เกมติดกัน ผมดีใจที่มีพวกเขาทั้งสองคน แต่พวกเขาต้องรู้ตั้งแต่วันแรกของการปรีซีซั่น คุณจะต้องเริ่มใหม่อีกครั้ง และสู้เพื่อตำแหน่งของตัวเอง และแสดงให้เห็นว่าใครสมควรได้รับโอกาสออกสตาร์ท เลโน่ฟิตสมบูรณ์แล้วหรือยัง แบรนด์ฟิตแล้ว เขาเกือบจะฟิตทันเกมนัดชิงชนะเลิศ FA คัพกับเชลซี เราไม่ต้องการเสี่ยงส่งเขามามีชื่อในทีม แต่เขาก็ซ้อมมาตลอดในช่วงปิดฤดูกาล และตอนนี้สภาพร่างกายเขาสมบูรณ์เต็มที่ ความพร้อมของทีมในเกมนัดนี้ เรามีการฝึกซ้อมไป2ครั้ง คุณสามารถจินตนาการได้ว่าเกมนี้มาอยู่ช่วงกลางของมินิปรีซีซั่นของเรา แต่เราก็ไม่มีเวลามากพอที่จะเสียสภาพความฟิตไปมากนัก เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเล่นในนัดชิงนี้ แต่ผู้เล่นก็ยังมีแรงจูงใจ และเป็นโอกาสอีกครั้งที่เราจะคว้าถ้วยรางวัล และเราจะทำให้ได้ นักเตะยังคงฟิตจากฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่า สิ่งที่เราไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะตอบสนองอย่างไร เมื่อพวกเขากลับมาเริ่มเล่นทุกๆ 3 วัน ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ธันวาคม และมกราคม เพราะเราเรียกร้องพวกเขามาเยอะในช่วงโควิด และคุณได้เห็นอัตราการบาดเจ็บของผู้เล่นที่มากขึ้น เราจะพยายามปกป้องพวกเขาให้ได้มากที่สุด ให้ทุกอย่างทั้งในแง่ของวิทยาศาสตร์และทางกายภาพ เพื่อให้พวกเขาอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด คอริเอเล่เดลโลสปอร์ตเปิดเผยว่าอาร์เซนอลเตรียมยื่นข้อเสนอราว 27 ล้านยูโร เพื่อซื้ออามาดู ดิวาร่ากองกลางของ RS โรมาหลังจากโอกาสที่จะคว้าตัวโทมัส ปาเต้เป็นเรื่องยากลำบาก เนื่องจากทางแอตเลติโกมาดริดยืนกรานว่าทีมปืนใหญ่ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญา 50 ล้านยูโรเท่านั้น มีความเป็นไปได้ที่ลูคัส ตอเรล่ากองกลางทีมชาติอุรุกวัยจะเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอ ซึ่งตอเรล่าก็กำลังได้รับความสนใจจากทางฟิออเรนติน่าด้วยเช่นเดียวกัน สกายอิตาเลียเปิดเผยว่าฟิออเรนติน่าสโมสรในกัลโช่เซเรียอาคาดหวังว่าจะรับคำตอบในเชิงบวกจากอาร์เซนอลกับความพยายามของพวกเขาในการเซ็นสัญญากับลูคัส ตอเรล่า คอริเอเล่เดโลสปอร์ตเปิดเผยว่าอังเดียปิโลเฮดโค้ชคนใหม่ของยูเวนตุสต้องการแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาเสริมทัพ และชื่อของเอ็กตอร์ บิรินเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของทีมม้าลาย ซึ่งคาดว่าค่าตัวของฟูลแบ็กรายนี้จะไม่ต่ำกว่า 30 ล้านยูโร ซึ่งทางยูเวนตุสเองจำเป็นต้องมีการขายนักเตะบางคนออกไปจากทีม ก่อนที่พวกเขาจะสามารถซื้อเบเยรินมาร่วมทีมได้ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวดังชาวอิตาเลียนยืนยันว่าอาร์เซนอลมีแผนจะเปิดตัวกาเบรียล มากัลเญสอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์นี้ หลังจากมีการเซ็นสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยนักเตะจะอยู่กับทีมปืนใหญ่ไปจนถึงปี 2025 แซมกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งวัย 18 ปี โพสต์ข้อความอำลาสโมสรอาร์เซนอลผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ผมต้องการขอบคุณอาร์เซนอลและแฟนบอลตลอด 2 ปีในอาชีพของผม เป็นเกียรติที่ได้เล่นให้กับสโมสร โดยทางกรีนวูดจะย้ายไปเล่นกับลีดยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีกด้วยค่าตัว 3 ล้านปอนด์ โดยทีมยูงทองจะจ่ายเงินเบื้องต้นก่อน 1.5 ล้านปอนด์ เอมิเลียโน มาร์ติเนสอาจพลาดลงเล่นในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์กับลิเวอร์พูลในวันเสาร์นี้ หลังจากเจ้าตัวต้องเข้าสู่กระบวนการกักตัวเป็นเวลา 2 สัปดาห์ แม้ว่าจะผ่านช่วงกักตัวมาแล้ว แต่เขายังไม่ได้ลงซ้อมกับทีมเลย คาดว่าแบรนด์เลโน่มือเก้าทีมชาติเยอรมันจะลงเฝ้าเสาในการเจอกับทีมหงแดง หลังจากได้ลงเข้าสนิมมาแล้วในนัดที่อุ่นเครื่องชนะ MK ดอน 4-1 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แจ็ควิลเชียร์เปิดกว้างต่อการย้ายไปค้าแข้งในเมเจอร์ลีกหากเขาอำลาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ เวสต์แฮมอยากปล่อยวิลเชียร์ออกจากทีมเพื่อลดภาระค่าเหนื่อย 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ของเขา และเจ้าตัวเชื่อว่าการย้ายไปเล่นในอเมริกาอาจช่วยให้เส้นทางอาชีพของเขากลับมาดีขึ้นอีกครั้ง เขาผ่านการเป็นตัวจริงให้กับขุนค้อนไปเพียงแค่ 6 เกมในพรีเมียร์ลีกและการย้ายตัวมีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ การเปิดโอกาสย้ายไปอเมริกานั้นน่าจะทำให้วิลเชียร์ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรที่ต้องการจะดึงนักเตะชื่อดังๆเข้าสู่ทีม แข้งอังกฤษหลายคนเคยไปเล่นในเมเจอร์ลีกมาแล้ว เช่นเดวิดเบคแฮม เวนรูนี่และสตีเวนเจอราร์ดทำให้วิลเชียร์อาจได้ตามรอยนักเตะเหล่านั้น อินเตอร์ไมอามี่สโมสรที่เบคแฮมเป็นเจ้าของนั้นก็อาจให้ความสนใจในการคว้าตัวเขาหลังเซ็นแบสมาตุยดี้ไปร่วมทัพคนหนึ่งแล้วในซัมเมอร์ วิลเชียร์เหลือสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นและการย้ายแบบยืมตัวก็อาจเป็นตัวเลือกด้วยเหมือนกัน ทีมในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพที่มีลุ้นเลื่อนชั้นนั้นก็อาจสนใจเขา แต่ก็ไม่ชัวร์ว่าเวลานี้วิลเชียร์จะสนใจสโมสรในดิวิชั่นรองหรือไม่ มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลยอมรับว่าเขาอยากเห็นเลโอเนล เมสซี่ซูเปอร์สตาร์ของบาร์เซโลนาย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก ก่อนหน้านี้มีการยืนยันว่าดาวเตะวัย 33 ปีได้แจ้งกับต่างดาวว่าเขาต้องการจะยกเลิกสัญญาและย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เริ่มมีข่าวกับหลายทีมที่ต้องการจะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมโดยเฉพาะยอดทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทางด้านกุนซือของทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เตต้าก็ยอมรับว่าเขาอยากเห็นแข้งชาวอาร์เจนตินย้ายมาค้าแข้งในลีกของเขา ผมเป็นแฟนบอลของบาร์เซโลนามาตั้งแต่เด็ก มันน่าเศร้าที่เห็นนักเตะที่ผมคิดว่าดีที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลย้ายออกจากทีมผมไม่รู้นะต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น และหากเขาอยากย้ายมาที่อังกฤษพวกเราคง enjoy กันมากอาร์เตต้ากล่าว มันไม่สำคัญหรอกถ้าจะได้ดวลกับทีมของเขามันเป็นเรื่องดีสำหรับฟุตบอลถ้าไม่เป็นแบบนั้นเราก็อาจได้ไปเจอเขาในแชมเปี้ยนลีกอยู่ดีคุณก็ต้องการนักเตะที่ดีที่สุดอยู่ในลีกเดียวกันกับคุณอยู่แล้ว สำหรับผมการได้อยู่ลีกที่แข่งขันกันยากที่สุดในโลกมันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนักกีฬา ในพรีเมียร์ลีกมันเป็นอย่างนั้นมาเสมอผมก็เคยได้เจอกับโรนัลโดและก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากมันจะช่วยยกระดับนักเตะทุกคนและทุกทีมด้วยเช่นกัน ตัวจริงเสียงจริง 6 ตำนานพรีเมียร์ลีกที่มีอนุสาวรีย์เป็นของตัวเอง ตำนานนักเตะคำคำนี้อาจจะเป็นตำแหน่งที่ยกย่องให้นักเตะมากมาย จนบางครั้งก็ดูมันจะถูกใช้จนเกร่อเกินไปเพราะหลายคนก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ตัวชี้วัดหนึ่งที่อาจการันตีว่าเขาคนนั้นคือตำนานตัวจริงเสียงจริงก็อาจจะเป็นรูปปั้นหรืออนุสาวรีย์ที่มีไม่กี่คนที่ได้สิทธินั้นอย่างเช่นอดีตสตาร์พรีเมียร์ลีกทั้ง 6 คนนี้ เดวิด เบคแฮม จากลอสแองเจลิส แม้จะไม่ได้อยู่หน้าสนามโอลด์แทฟฟอร์ด แต่การมีรูปปั้นของตัวเองที่หน้าสนามเหย้าของ LA Galaxy ก็คือหนึ่งในสิ่งที่ไม่ธรรมดาเช่นกัน เบคแฮมประสบความสำเร็จในทุกที่ที่ค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์กแมง และที่สำคัญเขาก็คือคนที่ยกระดับ LA Galaxy และเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ขึ้นอีกระดับนั่นเอง อลัน เชียเรอร์ สนามเซนต์เจมส์พาร์ค เชียเรอร์ลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถึง 10 ปี และนอกจากเขาจะเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรแล้ว ยังเป็นดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกที่ไม่น่าจะมีใครทำลายลงได้ในเร็ววันนี้ด้วย โดยอนุสาวรีย์ของเขาถูกใช้ชื่อว่า Local Hero หรือแปลตรงตัวว่าฮีโร่ชาวท้องถิ่น เนื่องจากเขาเป็นคนนิวคาสเซิลโดยกำเนิด ซึ่งรูปปั้นนี้ได้ถูกตั้งให้แฟนบอลชื่นชมมาแล้วตั้งแต่ปี 2016 เดนนิส เบิร์กแคมป์ สนามเอมิเรตสเตเดียม เดนนิส เบิร์กแคมป์ถือเป็นหนึ่งในตำนานที่ยอดเยี่ยมของอาร์เซนอล หลังจากเล่นให้กับทีม 11 ฤดูกาลพร้อมฝากประตูสุดคลาสสิกไว้หลายลูก และพาทีมประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โดยรูปปั้นของเบิร์กแคมป์ได้ตั้งอยู่หน้าเอมิเรตสเตเดียมตั้งแต่ปี 2014 ซึ่งเขาก็เป็นนักเตะรายที่ 3 ของอาร์เซนอลที่ได้รับเกียรตินี้ คริสเตียโน โรนัลโด สนามบินมาเดรา อดีตสุดยอดสตาร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีรูปปั้นของตัวเองที่สนามบินมาเดราในบ้านเกิดที่เคยสร้างเสียงฮือฮาช่วงแรกๆ เนื่องจากรูปปั้นมันไม่เหมือนตัวจริงเลย ก่อนจะมีการแก้ไขใหม่ในภายหลัง แต่ไม่รู้เจ้าตัวจะดีใจหรือเสียใจกันแน่ กับการที่มีอนุสาวรีย์ของตัวเอง หลังนักท่องเที่ยวมักจะไปถูเป้ารูปปั้นของเขาตลอด จนถึงขั้นถลอกปอกเปิกเปลี่ยนสีไปจากส่วนอื่นแล้วนั่นเอง เธียรี่ อองรี สนามเอมิเรตสเตเดียม รูปปั้นของอองรีถูกเปิดตัวเมื่อปี 2011 หน้าสนามเอมิเรตสเตเดียม เพื่อเป็นเกียรติให้กับดาวยิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสร และเพื่อฉลองครบรอบ 125 ปีหลังก่อตั้งด้วย อองรีครองสถิติทำประตูสูงสุดตลอดกาลของอาร์เซนอลด้วยจำนวน 226 ประตู จนทำให้ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและ FA คัพได้อย่างละ 2 สมัย โทนี่ อดัมส สนามเอมิเรตสเตเดียม อาร์เซนอลได้เปิดตัวรูปปั้นของโทนี่ อดัมพร้อมกับเธียรี่ อองรี และอีกหนึ่งคนอย่างเฮอร์เบิร์ต แชปแมน ตำนานกุนซือของทีมในปี 2011 อดัมคือสุดยอดกัปตันของทีมผู้ลงเล่นให้สโมสรเดียวตลอดการค้าแข้ง จนได้ฉายาว่ามิสเตอร์อาร์เซนอล โดยรูปปั้นของเขานั้นนำมาจากท่าดีใจหลังเจ้าตัวยิงให้ทีมชนะเอเวอร์ตันไป 4-0 ในเกมฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกปี 1998 สรุปข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2563 1. Official วาร์ดี้ต่อสัญญาจิ้งจอก เลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 5 ในตารางพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อน จัดการต่อสัญญากับกองหน้าตัวเก่งอย่างเจมี่วาร์ดี้ในวัย 33 กะรัตออกไปอีก 3 ปีเป็นที่เรียบร้อย หลังจากฤดูกาลก่อนโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการคว้ารางวัลดาวซัลโวลีกสูงสุดเมืองผู้ดีมาครองสำเร็จจากการซัดให้ทีมจิ้งจอกสยามไปถึง 23 ประตูด้วยกัน 2. Official เฮนเดอร์สันต่อสัญญายาวปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดการจับดีนเฮนเดอร์สันนายทวารดาวรุ่งที่ฤดูกาลก่อนสามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ หลังจากถูกส่งตัวไปให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยืมตัวใช้งาน ต่อสัญญายาวในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดออกไปถึงปี 2025 พร้อมรับค่าเหนื่อยสูงถึง 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วยกัน 3. ผีแดงเตรียมส่งโรเมโรล่อใจวิลล่า เดลิเมลรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงไม่ละความพยายามในการล่าตัวแจ็คกรีลิช เพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งของแอสตันวิลล่า โดยล่าสุดสื่อดังกล่าวเปิดเผยว่าโอเลกุน่าโซชา พร้อมจะส่งตัวเซคิโอโรเมโรนายทวารชาวอาร์เจนตินที่ปัจจุบันหล่นไปเป็นมือ 3 ของทีม เป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอดึงตัวกองกลางชาวอังกฤษรายนี้ไปให้กับทัพสิงห์ผงาดพิจารณา 4. หงแดงมีคู่แข่งล่าเอเยอร์ ดีแอตเลติกรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังมีคู่แข่งในการล่าลายเซ็นคริสตอฟเอเยอร์ ตัวรับชาวนอร์เวย์ของกลาสโกเซลติก โดยเป็นทีมน้องใหม่อย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ที่ดูจะมีความมุ่งมั่นในการเซ็นสัญญากับดาวรุ่งรายนี้ พร้อมทั้งจะการันตีตัวจริงในถิ่นเดอะฮอว์ธอร์นฤดูกาลหน้าให้อีกด้วย โดยสื่อดังกล่าวคาดว่าแข้งรายนี้จะมีค่าตัวอยู่ที่ราว 20 ล้านปอนด์ด้วยกัน 5 ดาบคู่สนใจยืมหอกดาวรุ่งหงไปปั้น เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดขึ้นนำเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวเรียนบูสเตอร์กองหน้าดาวรุ่งของลิเวอร์พูลไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว ซึ่งมีข่าวว่าทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้แล้ว ท่ามกลางความสนใจจากอีกหลายทีมในพรีเมียร์ลีกทั้งนิวคาสเซิล ฟูแล่ม คริสตัลพาเลซและลีดส์ยูไนเต็ด 6 เรือใบอาจต้องจ่ายหนัก กุนเตรียมมอบเสื้อหมายเลข 10 เดลี่เทเลกราฟเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะต้องจ่ายเงินมากถึง 500 ล้านปอนด์หากพวกเขาต้องการตัวเลโอเนลเมสซี่สตาร์ดังของบาร์เซโลนาที่ยังมีสัญญาเหลืออยู่ในถิ่นคัมป์นูอีก1ปี และมีค่าฉีกสัญญาระบุไว้สูงถึง 700 ล้านยูโรเลยทีเดียว แต่ในขณะเดียวกันเซคิโอ อาเกโรกองหน้าตัวเก่งของเรือใบสีฟ้า ได้ทำการลบหมายเลข 10 ออกจากชื่อในบัญชีอินสตาแกรมของตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยว่ากันว่าเตรียมจะยกให้เป็นของขวัญแด่เพื่อนสนิทที่กำลังจะย้ายมาร่วมทีมนั่นเอง 7. โรม่าสนใจเซ้งต่อหลังปืนใหญ่ กาเซตตาเดโลสปอร์ตสื่อในอิตาลีเปิดเผยว่าโรม่ากำลังให้ความสนใจในตัวเซียดโคราซินัตแบ็กซ้ายวัย 27 ปีของอาร์เซนอลที่ดูเหมือนว่าจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกล อาร์เตต้าในฤดูกาลหน้า โดยซีซั่นที่ผ่านมามีข่าวว่าแข้งชาวบอสเนียรายนี้ เริ่มไม่มีความสุขกับการค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม เนื่องจากเจ้าตัวมักจะต้องรอโอกาสอยู่บนม้านั่งสำรองอยู่บ่อยๆ แถมยังมักจะถูกจับมายืนเป็นปราการหลังตัวกลาง ที่ไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดอีกด้วย 8. สื่อเผยเฮียมูสนใจแบ็กหมาป่าสกายสปอร์ตรายงานว่าโชเซ่ มูรินโญ่นายใหญ่ของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์กำลังให้ความสนใจในตัววิงแบ็กอย่างแมตต์โดเฮอร์ตี้แข้งของวูฟแฮมตันที่ในช่วง2ฤดูกาลหลังโชว์ฟอร์มได้ดีและสม่ำเสมอกับทีมหมาป่า เพื่อนำมาแทนที่ของแซดออริเย่ที่คาดว่าจะถูกปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ 9 ลือทอฟฟี่ใกล้ได้ตัวดูกูเร่เทเลฟุตตีข่าวว่าอับดุลไลดูกูเร่กองกลางตัวเก่งของวัตฟอร์ดใกล้จะบรรลุข้อตกลงในการย้ายไปร่วมทีมเอเวอร์ตันแล้ว โดยเจ้าตัวปฏิเสธข้อเสนอจากทั้งวูฟแฮมตัน ฟูแลมและแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปเป็นที่เรียบร้อย โดยสื่อดังกล่าวชี้ว่ามิดฟิลด์วัย 27 ปีรายนี้ ต้องการที่จะลงเล่นร่วมกับกุนซือชื่อดังอย่างคาร์โล อันเชลติเท่านั้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ